เมื่อกี้กำลังจะไป
มีตี้หนึ่งลง
ไอ้ สอง
เฮ้ยแต่ว่าเราถึงก่อนมั้งควักปืนให้ได้ก็พอ
ใช่
ไปหยิบปืนมา
ควักปืนเอ้ยมีตัวเดียวลงตรงเราอะ หรือเปล่า
พี่ หวัดดีงับพี่โก้
ได้ปืนแล้ว
Marked a location.
ชั้นหนึ่ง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 เอ้ยเรามีปืน
ตายเลยตายเลยอันนี้มันเทพเจ้า
เอ๊
YouTube ลงคนเดียวเลย
ชาวยูทูบ
เทพเจ้า YouTube
พี่ไปฟาร์มอีกตึกก่อน
เอ้ยมันกระโดด น็อกน็อกน็อก
อืม น็อกน็อกน็อก
Watch out!
เหลือตัวเดียวอยู่นี่
น็อกน็อกน็อก
Watch out!
เหลือตัวเดียวเอามัน ก่อน
Watch out!
เอาหน่อยครับ
มาครับเอาเลยมามา
รอก่อนรอก่อนนัด เพื่อนยังไม่ไป
โอเคโอเค หนูเชิงอยู่
โอเค สวย
สวย
หมดหมดหมด
สวย ลุกหน่อยครับ
พี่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 ว่าไง
เฮ้ยมีคนบอกกันอยู่
เอ้ยข้างหน้ามีคน
เอาแม่งเลย
ตรงนั้นเลย
พี่มันโดดหรอก
มันงัดกับใครอยู่อะ
ไปแล้ว ผมเกินแบนกูเถอะ PUBG Mobile อ่ะแบนกูเถอะขอร้อง
<laughs> เอ้ยเบอร์สอง
เอ้า
นี่ตรงควานเห็นเปล่า
ในสโมองเหรอ
ใช่
Marked a location.
ตรงนี้
ใจเย็นใจเย็น
น็อกน็อกน็อก
เฮ้ยระเบิดไป
โอ้หน้าบ้านนี้เราก็มี
เฮ้ยพี่ไปบนบ้านมีบนบ้าน
บนบ้านไหนอ๋อโอเค
Watch out!
ข้างกำแพง
ข้างกำแพงก็มี
ไอ้บ้าน
ในบ้านใน
Watch out!
เล็กบ้านเล็ก
บ้านในบ้านเห็นละ ล็อกอยู่ล็อกอยู่ในบ้านล็อกอยู่ ตายในบ้านตาย
มียา
โดนตรงไหนครับโดนตรงไหนครับ
ตรงไหนน่ะ
ข้างกำแพงกำแพง
เมื่อกี้เห็นโดนตรงเนี้ย
Watch out!
โดนระหว่างตรงเนี้ย รอยปืนขึ้นทางนี้
ผมไปช่วยเอง
ใช่ใช่ใช่อยู่หลังกำแพง ไม่มีสโมองแล้วอะ ไอ้วิ่งแล้ว
สวย
ตาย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 
หมดหมดหมด
หมด
ไปชุบไปชุบไปชุบ
อืม
เดี๋ยวหนูไปชุบให้
มีรถมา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 
ตรงไหนตรงไหน
ลงแล้ว
ตรงไหน
บ้านนี้บ้านนี้
เอ้ยมีมีสโมป้าชุบได้ปะ
ขึ้นขึ้นขึ้นตึกขึ้นตึกขึ้นตึก
ไม่ไม่ไม่ชุบเพื่อนก่อนนะ ชุบเพื่อนก่อนมันไม่รู้มันไม่รู้
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
สองตัวนะสองตัว
เออเออชุบเพื่อนไปก่อน
มันมาแล้วนะ
ไม่มียาไม่มี
ตรงตึก
ครบได้ครบได้ครบได้
ขอมาหน่อยขอมาหน่อย พี่เล่นเอง
เบอร์สองมียาไหมขอยาหน่อย
มันอยู่ตรงไหนอ่ะเฮ้ยมันอยู่บนหลังคาเลย
ใช่ใช่ใช่
มีมีข้างกำแพงลงมาตรงนี้
เอานะ
มีรถมาอีก
สวยมามามาวิ่งมามุมนี้วิ่งมามุมนี้ เล่นมุมนี้
ขับรถมาหนีแล้วมั้งเนี่ย
ไม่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 
ต่อแล้วจะ
มีตัวชิดมีตัวชิด
มึงพี่ต้องเข้าบ้านก่อน
ไม่อยู่กำแพงซ้าย กำแพงนี้เลย อุ้ย เคาะใคร อุ้ย
โอ้โหมันซ้ำเลย
มาใหม่
Marked a location.
โอ้โหสไนป์ปะเนี่ย
เอาไงเดี๋ยวเนี่ยไม่รู้จะช่วยใครก่อนทีเลย
มีตรงนี้นอนนอนอยู่
เหลืออยู่ แป๊บนึงอยู่ข้างกำแพง
หมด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 
เฮ้ยหลัง
ในในในลังอยู่ไหน
พี่โกมีตัวนอนมีตัวนอนอยู่ตรงตรงที่หนู mark เลยพี่
แป๊บหนึ่งช่วยได้ปะ ของนานะ
เอ่อตรง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ใช่ปะ
อืมมีตรง mark เขียวอะอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ซ้ายหนูเฮ้ยหน้าหน้าหนูเลยพี่มันย่องเฮ้ยมันเล่นไม่เป็นดูดูมันย่องมาดิหน้าหนูเลยเนี่ยพี่
โอเคไม่ได้ก็ โชคดี แค่นั้นแหละ
<laughs>
ตัวเดียวเหรออ๋อเห็นเพื่อนมาละ
หน้าหนูตัวหนึ่งพี่
โอ้
แล้วก็มีมีตัวชั้นสอง
เออแต่พี่ช่วยไม่ได้แล้ววะ
อะไร ไอตัวนั้นเออ
พี่ช่วยได้แล้ว ใครมาใกล้วะ
ตัวนี้ เออสวย
พี่ไปช่วยแป๊บนึง แงนช่วยผู้หญิงเรื่องถนัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวชั้นสองบนบ้าน แต่ชั้นสองบนบ้านต้องต้องขับรถ
ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
พี่ลองนะ
อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยทันไหมอ่ะ
เหี้ยขับรถเลย
ไม่ทันว่ะ
เออ แกน มันไม่ได้มีแค่คนเดียวนี่หว่า รถมันแรงไปหน่อยอ่ะพี่เบรกไม่อยู่
ไม่มีปุ่มเบรก
อืมเห็นหมด หนุนหมดละ
หายาแป๊บนะครับ
เชี่ยวไฟโดนตัวเองช่วยหน่อยช่วยหน่อยเหลือตัวเดียวมาลุยเอง
อยู่ไหนอ่ะ
ตรงนี้เลยอืม
Watch out!
ไปโอ้พี่ขอโทษเลยรถมันแรงไปหน่อยวะพี่เบรกไม่อยู่ถ้าเบรกอยู่คือทุกคันชัวร์
ไม่นะ
คือถ้าเป็นผู้ชายพี่น่าจะแบบขับไปช้าหน่อยมันก็เลยแบบเบรกได้เวลาชุบผู้หญิงก็จะเป็นอย่างนี้แหละเร็วไปหน่อย
อย่างนี้ใช่ไหมโก้
เหลือเชื่อ
เบรกไม่ค่อยอยู่
เหลือเชื่อ
ลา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 อ๋อไอเอิร์นนี่เปิดตัวคนแรกแล้วก็สมควรโดนเปิดอยู่นะมันทำรูปหลุด
Watch out!
ไหนแล้วเจอละเจอละคนหนึ่ง
เมื่อกี้กำลังจะไปจับขึ้นไอชิบหาย
ปะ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 อย่าห้าวรู้จักดีพีพี่น้อยไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาผมเดี๋ยวผมมาไปเก็บงานก่อน
เก็บก่อนเก็บงานก่อน
อืม
นะ
เฮียมันมีเพื่อน ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ โอ้แต่มันยิงอีกฝั่งหนึ่งอ๋อเจอละ
Watch out!
กับแตกกับแตก วัดอีกไหมล่ะ
เออเออวัดดิวัดดิ
อืมวัดอีกไหมล่ะ
เออเออวัดสุดวัดสุด
ไปขึ้นรถครับขึ้นรถ คนจัดการ มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วขึ้นรถแล้ว มันน่าจะตัวเดียว แบบเฮ้ยเอ้ยสองสองตามผมมาก่อนอยู่ในนี้ก่อน เราต้องข้ามไปข้ามไปสระว่ายน้ำก่อน มันอยู่ในวง ระวังนะผมผมไม่ชัวร์ว่ามันมีกี่ตัวนะ เห็นเออมันมีสองมันมีสอง
Marked a location.
ใช่ใช่ โอ้ยเน็ต
เทพเจ้าดีพี
โอ้เซ็งเลย เน็ตผมค้างอ่ะทีนี้ เคลียร์ตัวนี้ก่อน
ถ้าเน็ตโก้ดีหน่อยนะช่วยสาวได้นะใช่ไหม
อืม ถือว่ามันโชคดีไปนะเนี่ย เจอละ
อยู่ด้านเนินล่างเขา
พูดถึงถ้าเราต้องออกนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย
โดนล้อมันดิ
ใช่
ร้านหน้าก็โล่งโล่งเกิน
เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ ไม่ชัวร์ตัวเนี้ยประเด็นเลย เออช่วยกันลุมก่อน ที่หาแล้ว วงเราต้องวิ่งก่อน ตัดเลยครับ สองหนึ่ง หนึ่ง ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ <laughs> โหดเกินวันเนี้ยไม่รู้กินอะไรมา <laughs>
สุดยอด
เป็นไงทุกคน เมื่อมีสาวอยู่ในทีมผมก็อย่างเงี้ยแหละ พลังก็จะเยอะ <laughs> คนแบบไม่ต้องตกใจนะฮะ เป็นเรื่องธรรมดา